ครับตอนแรกก็นึกว่าจะแบบ โอ้เป็นปรัชญาสุดๆดราม่าสุดๆอะไรอย่างเงี้ยครับปรากฏพอดูจริงๆมันไม่ได้มีแค่นั้นมันมีเยอะกว่านั้นมันมีเรื่องราวมีความเพลิดเพลินมีความ สนุกสนานไม่ได้มีแต่ความเครียดอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นมาดูเนี่ยก็รู้สึกว่าเออได้ไปทุกรสจริงๆ
เปิดฉากมาที่ยายมาเดินแบบว่าให้กินชาปุ๊บแรกๆไม่รู้สึกอะไรพอเขาหันมาแล้วเหมือนกับว่าเหมือนคุยอะไรกับสิ่งที่เราไม่เห็นอ่ะอันนั้นขนลุกแรกละวุบขึ้นมา
กินน้ำชา
มีแบบมีฮุกที่แบบคอยหยอด ไปตลอดเรื่องอะไรเงี้ยมันจะมีมุมมองมันจะมีข้อคิดที่แบบ คือมันต้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลมากกว่าอะไรเงี้ยคือบางคนแบบอาจจะมาดูแล้วก็ดูแค่แบบเป็นความบันเทิงอะแต่แบบมันผสมความเป็นบอกว่ามีเรื่องของศาสนาผสมอยู่ด้วยแล้วเราเป็นคนเชื่ออยู่แล้วอะ
อยากให้มาดูครับ เพราะว่าละครเรื่องนี้เนี่ยแฝงไปด้วย เขาเรียกว่า สิ่งสำคัญที่สุด ของการมีชีวิต
ให้ที่เราเห็นไงคือการเอาบทละครและ
การเคลื่อนไหว
การเคลื่อนไหวเนี่ยเข้ามาผสมผสานกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันก็เหมือนกับเอาเกิดและดับมา
คอนเซ็ปต์มาละ
<laughs> ไปแล้ว
เออแล้ว
ของการเกิดและการดับ ทำให้เราเข้าใจ ว่าอะไรคือความสุขและความทุกข์
ก็มันได้ข้อคิดอะไรหลายๆอย่างที่แบบพอเราดูแล้วแบบเออ มันมีอะไรมันมีเอฟเฟกต์กลับมาหาตัวเราอะไรอย่างเงี้ย